สภาพอากาศสุดขั้วที่เกิดขึ้นที่อเมริกาและยุโรปก็เป็นปัญหาใหญ่นะคะที่ทางนักวิทยาศาสตร์ออกมาเตือนสำหรับใกล้ตัวประเทศไทยเข้ามาที่เอเชียผู้นำของประเทศก็คือประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็ต้องออกมาออกมาเตือนถึงวิกฤตสภาพอากาศที่เลวร้ายนะคะช่วงนี้คุณนริศราคินิมานประมวลข้อมูลมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะที่เกาหลีใต้ก็มีภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับปัญหาโลกร้อนในหลายเหตุการณ์เลยนะคะคุณนริศรา
ใช่ค่ะคุณณัฐาไม่ใช่เฉพาะแค่ปีนี้นะคะปีที่แล้วเราได้ยินคำว่าฝนร้อยปีปีนี้เราได้เห็นภาพน้ำท่วมเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะโดยสภาพอากาศสุดขั้วที่เกิดขึ้นนะก็ทำให้ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ออกมาระบุว่าจะต้องยกเครื่องเรื่องของการรับมือกับภัยพิบัติค่ะ เรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นหรือว่าสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะก็ทำให้เกาหลีใต้นั้นพยายามที่จะรับมือกับเหตุการณ์ค่ะปีที่แล้วมีเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดที่กรุงโซลเมืองหลวงนะคะปีนี้ค่ะเป็นช่วงของมรสุมเช่นกันค่ะก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตอนกลางของประเทศนะคะอยู่ในเมืองชองกูค่ะบริเวณของพื้นที่ของชองกูนั้นฝนที่ตกหนักก็ทำให้น้ำทะลัก คันกั้นน้ำกั้นแม่น้ำนะคะแล้วก็น้ำนั้นทะลักเข้าสู่อุโมงค์ของ ที่มีการสัญจรไปมาค่ะโดยล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้แล้วค่ะ หลังหน่วยกู้ภัยที่ช่วยเหลือจากหลายภาคส่วนนะคะพยายามสูบน้ำจากอุโมงค์ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถเข้าไปได้โดยเดินผ่านโคลนหนาเพื่อค้นหาร่องรอยของผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มเติมในยานพาหนะที่เหลืออยู่ค่ะเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต สิบสอง คนบาดเจ็บ เก้า คนค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะเคยมีเหตุน้ำท่วมทางลอดในเมืองปูซานมีผู้เสียชีวิต สาม คนครั้งนั้นทำให้เกิดตัวอย่างแผนการติดตั้งเครื่องกีดขวางการเข้าถึงที่ควบคุมด้วยรีโมทที่ทางลอดแต่ก็พบว่าแผนนั้นไม่เคยเดินหน้าในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน นอกจากนี้นะคะยังมีที่จังหวัดคยองซังและจังหวัดชุงชองทางการได้ออกคำเตือนฝนตกหนักเพราะว่าลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาฝนที่ตกหนักทำให้น้ำท่วมบ้านพังและดินถล่มทั่วประเทศพื้นที่การเกษตรกว่า สองหมื่น เฮกตาร์ถูกน้ำท่วมสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะเสียหายรวม สองร้อยแปดสิบ แห่งรวมทั้งถนนและเขื่อนประชาชนเกือบ เก้าพันห้าร้อย คนจาก สิบสี่ เมืองและจังหวัดถูกอพยพเนื่องจากความเสียหายจากฝนที่ตกลงมาซึ่งทางด้านเหนือของจังหวัดคยองซังนะคะก็มีหญิงไทยเสียชีวิตจากน้ำป่าด้วยค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะโดยเฉพาะเหตุน้ำท่วมในอุโมงค์ทำให้ยุนซอกยอนนะคะประธานาธิบดีเกาหลีใต้ระบุว่า แนวคิดสภาพอากาศสุดขั้วที่เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นความผิดปกติจำเป็นต้องยกเครื่องใหม่ทั้งหมดค่ะ
앞으로 이런 기상이변은 늘 일상화되는 것이기 때문에 기상 그 이러한 기후변화 이 상황을 이제 우리가 늘상 있는 것으로 알고 대처를 해야지, 이거를 이상현상이니까 어쩔 수 없다는 식의 인식은 완전히 뜯어 고쳐야 됩니다.
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราได้ยินคำว่าฝนร้อยปี หรือว่ามีฝนตกหนักในรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีในพื้นที่ของเกาหลีใต้นะคะ ครั้งนั้นค่ะทำให้มีการยกเครื่องเรื่องของการระบายน้ำในกรุงโซลค่ะ และปริมาณฝนที่ตกต่อเนื่องเนี่ยแหละค่ะในพื้นที่คาบสมุทรเกาหลี มีหน่วยงาน ไอ อี เอ นะคะ ซึ่งเป็นองค์การพลังงานระหว่างประเทศก็คาดการณ์นะคะว่าหากทั่วโลกนั้นยังมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็ยังมีการปล่อยก๊าซนั้นไม่ลดลงนะคะ จะทำให้ปริมาณฝนในพื้นที่คาบสมุทรเกาหลี สูงกว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ และปริมาณฝนที่ตกหนักต่อเนื่องนะคะ ในช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นช่วงมรสุมของเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งในขณะนี้มีการคาดการณ์ว่าผ่านมาแค่ครึ่งเดียวนะคะ ฝนที่ตกลงมานั้นอาจจะมากกว่าทั้งฤดู ฤดูค่ะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาเกาหลีใต้นะคะ ก็บอกว่าสามารถวัดปริมาณฝนได้ถึง สามร้อย มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งมีการคาดการณ์นะคะว่านี่เป็นเฉพาะช่วงหนึ่งของช่วงมรสุมเท่านั้นค่ะ แต่ว่าค่าเฉลี่ยของทั้งปีนั้นค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ นอกจากสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ปี สอง ปีนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ ดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยฮันยางเกาหลีใต้ก็บอกว่าเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้มาต่อเนื่องเกือบสิบปีค่ะ
คือมันจะมีการเพิ่มขึ้นของความผันผวนของอุณหภูมิในทั้งสี่ฤดูกาลนะครับ เช่นอย่างในฤดูหนาวเนี่ย จำนวนวันที่อุณหภูมิติดลบมากๆเนี่ยเช่นลบสิบสี่ สิบห้า ลบยี่สิบเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆ นั่นก็คือ เราก็จะรู้สึกว่ามันมันอุ่นขึ้นในฤดูหนาวแบบนั้นนะฮะหรือว่าบางทีหิมะตกในฤดูใบไม้ผลิ ในช่วงแบบมีนาเมษาอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม่ควรจะตกแบบนั้นนะฮะ หรือบางที อากาศก็ ปริมาณน้ำฝนก็มากขึ้นนะฮะในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นปรากฏการณ์การผันผวน ที่คาดการณ์ไม่ได้นะครับหรือที่ที่พอเกิดขึ้นแล้วคนก็บอกว่าโอ้ทำไมมันแปลกจังแบบนี้นะฮะเพิ่มขึ้นนะครับบ่อยขึ้น
ค่ะหากคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวในช่วงต้นสัปดาห์หรือว่าต้นเดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นภาพน้ำท่วมเกิดขึ้นในพื้นที่เอเชียหลายประเทศนะคะทั้งในอินเดียจีนแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะคุณณัฐฐาค่ะนักวิทยาศาสตร์ก็ระบุนะคะว่าบรรยากาศที่อุ่นขึ้นก็จะทำให้มีแนวโน้มฝนที่ตกหนักมากขึ้นแล้วก็ไม่เฉพาะที่เกาหลีใต้เท่านั้นนะคะประเทศไทยเราก็จะได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศสุดขั้วด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะทั้งคลื่นความร้อนทั้งวิกฤตอากาศเลวร้ายนะคะดูเหมือนจะเป็นภัยที่ทั่วโลกต้องหาทางรับมือไปพร้อมๆกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณนริศรามากค่ะ